การกลับเข้ามาของเฮียเพ้งพงศักดิ์รัตพงศ์ไพศาลในเพื่อไทยนั้น จะสามารถหยุดกระแสเลือดไหลของเพื่อไทยได้มากน้อยแค่ไหนไอ้นี้เป็นคำถาม
นี่การเลือกหัวหน้าพรรคในรอบที่ผ่านมา
ครับ
เปลี่ยนโครงสร้างคณะกรรมการบริหารพรรค มีเงาของเฮียเพ้งเข้าไปด้อมๆมองๆในการประชุมแอบส่องดู
โอ้ย
แอบส่องดูเลย
ยืนใกล้ชิดตอนนั้นที่ตอนตอนยกเครื่อง
อ่า
คือก่อน
ประเทศไทยอ่ะยืนใกล้ชิดเลย
ก่อนที่ก่อนนั้นเนี่ยนะไม่เคยเข้าพรรค
อ่า
ไม่เคยเลยเหรอ
หายไปเลย
หายเพราะอะไร
และพอ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปี้ยวหาอยากถามก่อนหายเพราะอะไร
ปรากฏการณ์
หายเพราะว่ามีความขัดแย้งกันในพรรค
หาเอางี้นะ
เองบอกอะไรนะอะไรนะอะไรนะอะไรคนห้องแอร์
อ่า
หายเพราะนักรบนักรบ
อ่า
ห้องแอร์
นักรบข้างกายครับ
อ่า เอามาดูเพื่อไทยนะ
อืม
ตอนนี้ปรับโฉมใหม่ แพทองธาร โดนเรื่องคลิปปมคลิปเสียงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
หลายๆ
อ่า
พ้นจากนายกก็เลยลาออก
เรื่องต้อง
ไอ้นี่เจอมรสุมแรก
คุณทักษิณ
คุณทักษิณถูกศาลฎีกาบังคับโทษให้กลับไปจำคุกหนึ่งปี
อ่า อืม
จากคดีชั้นสิบสี่
ครับ
อ่า
ปรากฏการณ์ต่อมานายกแพทองธารเจอกับดักมรสุมคดีต้องลุกจากเก้าอี้หัวหน้าพรรค
โอ้เจอสาม
เลยทำให้เพื่อไทยข้างใน หวั่นไหวน่าดูเลยครับ
อ่า
ครับ
เพื่อไทยก็ยกเครื่อง
อ่า
ยกเครื่องไปแล้วในพรรคเขาพูดว่ายังไง
อ่า
ในพรรคก่อนหน้านี้นะตอนไอ้คุณสุริยะเนี่ยตอนยกเครื่องวันแรกนะตอน
ครับ
อืม
นั้นคุณสุริยะถูกตั้งให้เป็นผอ.
พอพอเลือกตั้งอ่า
การเลือกตั้ง
อ่า
ออกมาประกาศเลย
สองร้อย
สองร้อยเสร็จแล้วพอมีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคคนใหม่เลขาธิการพรรคคนใหม่ก็มั่นใจ
มั่นใจ
สองร้อย
สองร้อยนะ เสียงไม่ยากเกินไปนะ
ทำไมเสียงเบาจัง
อ่า
คุณ <laughs> คุณประเสริฐจันทรรวงทองบอกว่ามั่นใจ
ครับ
ว่าจะไม่มีใครออกไปไหนอีก
เอออีก
อ่า
อ่า
อีกต้องอีก
อีก ทุกคนจะร่วมกันต่อสู้ในการเลือกตั้งครั้งหน้ากับพรรค
อ่า
วันนี้เราเปิดกว้างพร้อมรับกับสมาชิกเข้าใหม่
ครับ
นะเข้าสู่การสรรหาเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเราต้องใช้ทุกสภากำลังมั่นใจว่า
อ่า
จะสามารถเข้าสู่เป้าหมายสองร้อยที่นั่งได้จริงๆ
โอ้โหสองร้อยเลยเหรอ
นี่คือคำมั่นใจของเลขาธิการพรรค
สองร้อยนะ
แต่เชื่อผมเหอะ เพื่อไทยยังไหลออกอีก
อะไร
และการไหลออกอีกรอบนี้โจทย์ท้าทายที่สุดจะอยู่ในมือบนบ่าสามคนเนี่ย
สับ คนแรกเลยที่ต้องแบกภาระอันหนักอึ้งนี้นะฮะ
ครับ
อืม
ก็คือหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ข้อดีนะ ข้อดีนี่นะ
อืม
หัวหน้าพรรคจุลพันธ์เนี่ยดีเบตได้ทุกเวที
โอ้
ถูก
สู้ได้หมด
สู้ได้หมด
สู้ได้
สู้กับคุณวิสิทธิ์ได้สู้
อ่า
อ่า
กับคุณเท้งได้
อ่า
อ่า
สู้กับคุณหนูอนุทินได้
อ่าคือเป็นดาวสภาอยู่นะ
ดาวสภาดาวสภา
พี่วี
ครับ
เชื่อเหอะในเวทีการ หาเสียง ในเวทีดีเบต จุลพันธ์ไม่แพ้ใคร
ไม่แพ้แน่นอน
ไม่แพ้แน่นอนครับ
ครับ
แนวคิดทางการเมืองก็สมัยใหม่
ตอนนี้
อ่า
เลขาธิการพรรคโดยตำแหน่ง นะคือคุณประเสริฐจันทรรวงทอง
ประเสริฐ เฮียไก่กลับมาเป็นรอบที่สอง
อ่า
เออ
รอบที่สองบนบ่าก็คือตรึงพื้นที่อีสานครับ
ครับ และพื้นที่สำคัญเนี่ย
คุณสุริยะจึง
อืม
เออ
คือพื้นที่ของโคราชโคราชเป็นจังหวัดใหญ่ที่สุดมีสสอันดับสองของประเทศ
กี่คน
สิบหก
สิบหกคนกรุงเทพมี
สิบหกคน
อืม
สามสิบสาม
ครับ
อ่าโคราชมีสิบหก
โคราชมีสิบหก
รอบที่แล้วพอปรับเปลี่ยน เขาบอกว่าโคราชจะแพ้แตก
อืม
อืม
หวังสุภกิจโกศล เริ่มคิดหาทำเลใหม่แต่รอบนี้ล็อกขาสุดาวันไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็ครั้งที่แล้ว
อ่า
คุณประเสริฐเป็นเลขาธิการพรรคกวาดสสมาสิบสองคนจากสิบหกคนนะ
อ๋อใช่ไหม
นี่ นี่
ในในโคราช
ในโคราช
เพราะฉะนั้น คุณประเสริฐครับค่า เค พี ไอ ของคุณประเสริฐก็คือสิบสองนะ
สิบสอง วันก่อนเจอกันคุณประเสริฐบอกว่า อย่างน้อยสิบสองอะได้
อีกคนหนึ่งที่แบกภาระใหญ่
อ่า
นะก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจส่ง
อ่า
อืม
หลาน
อ่า
มาเป็นกรรมการ
อ่า
อาถอยไปอยู่หลังฉากคอยกำกับสมัครมืออยู่กับเพลง
ไม่ถอย ไม่ถอย
คอยสนับสนุนถ้าไม่มี ฝ่ายส่งสรรพกำลังจากสุริยะสองคนเดินลำบาก
คุณ คุณสุริยะไม่ถอย
อืม
ยังเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งอยู่
ใช่
และก็เป็นจอม
อยู่อยู่
top up
อ่านี่คอยส่งเสบียงกำลังครับ
ไอ้นี่ไอ้ท็อปท็อป Top Up นี่มันมันศูนย์การค้าหรือว่าไงหรือว่า มันมัน top top ใกล้ๆกัน
คือเป็น top up ที่บรรดาสสชอบ
ชอบอ่าเพราะฉะนั้นเพื่อไทยบนบ่าสามคนนี้แล้วมี behind the scene อีกหนึ่งเนี่ยจะเดินหน้าไป
ครับ
ภายใต้ยุทธศาสตร์ อันดับแรกตรึงสสไม่ให้ย้ายพรรค
คือ
อืม
ไม่ให้ย้ายขั้ว
อืม
ยังแต่ยังมีอีกนะ
ตอนนี้นะเขาบอกว่าเดิมที่จะ สลับกันหมดแต่พอเพ้งนี่หนึ่งนะสองคือสมศักดิ์
ครับ
อืม
สามสุริยะ สี่ประเสริฐคุยกันรู้เรื่อง
อ่า
ทุกอย่างเขาบอกว่าตอนนี้ตรึงได้ระดับหนึ่ง
อ่ะ แล้วก็ขุนพลเก่าๆเนี่ยกลับมาบ้างมีใครบ้างเนี่ยเฮียเพ้งไง
อ่านี่ เห็นแล้วอย่าเพ้งกับ
อ่า
เออ
วราเทพกลับเห็นไหม
กลับ อ่า
มันยังมีกลุ่มหนึ่งที่กลับบ้านครับ
อืม
อ่านะ
อ่า
ปลุกกระแสฐานเสียงภาคเหนือและอีสานอย่างที่บอกอย่างพี่ช้างว่า
เนี่ยที่พี่ช้างพูดอ่ะ
ครับ
เออ
เหนือเหนือกี่จังหวัดเนี่ยกี่กี่ตำกี่เก้าอี้
เหนือ เหนือเหนือเนี่ยประมาณเจ็ดสิบที่นั่งเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอ่ะ
เจ็ดสิบที่นั่ง
กว่าที่นั่ง
ใช่
แล้วก็อีสานเนี่ยคือเหนือกับอีสานรวมสองร้อย
สอง
อืม
นะ
ร้อย
สองร้อยในเขตนะ
โอ
เขตเขตเขต
สอง้ร้อยเขตถ้าชนะเหนืออีสานได้หนึ่งร้อยห้าสิบเขตนี่นะ
อ่า อ่า
จบ
จบเลย
จบ
เลย
เป็นแชมป์เลย
เลย อ่าเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์บ้านแดงเนี่ยต้องทำอีกเรื่องนะ
ครับ
ครับ
ทำยังไงจะให้วังบัวบานสมานกับ
วัง
หัวหน้ากลุ่มสิบหก
อ้าว ทำไมต้องตอนนี้สมานแล้ว
สมานแล้วนะ
สมานแล้วเพราะว่าเอาลูกมาเป็น หัวหน้าพรรค
อ่า
พ่อจะไปที่อื่นได้ไหม
เพราะเลือกตั้งหลายๆครั้ง
อ่า
ที่พ่ายแพ้ในเชียงใหม่อะเนื่องจากไม่สมานกันไง
อ่า
เนี่ยที่ถามเนี่ยต้องการอย่างนี้แหละ
ก็ต้องสมานเพราะพ่อพ่อเนี่ยตอนที่ลาออกเนี่ยก็ระส่ำอยู่นะ
อ่า
อ่า
พี่โอมาดูจุดหักเหของเพื่อไทยอะไรบ้างเมื่อกี้
ครับ อืม
นี่
ยุทธศาสตร์อันนี้จุดที่เป็นจุดอ่อนจุดหักเหต่างๆ
นี่ จุดหักเหที่สุดสำคัญมากตอนนี้เขาพูดกันในพรรคหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดสสของเพื่อไทย
เออ
สิบ สิบจุดเก้าล้าน
ครับ
ได้ปาร์ตี้ลิสต์มายี่สิบเก้าคนรอบนี้จะรักษาไว้ได้เดิมได้ไหม
ก็ เขตสำคัญอยู่ที่เขต
อืมอ่า
เขตครั้งที่แล้วหนึ่งร้อยสิบสองเขต
ครับ
นะหนึ่งร้อยสิบสองเขตปาร์ตี้ลิสต์ยี่สิบเก้าคนคือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเพื่อไทยรู้รู้แล้วนะตั้งแต่ก่อนหลังเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาปีหกหก
อ่า อ่าอ่า
ปาร์ตี้ลิสต์แพ้ส้ม
แพ้ส้ม
แพ้ส้มแน่ๆครั้งหน้าก็แพ้ส้มแต่ทำอย่างไรให้เขตได้เยอะ
อืม
อืม
ตอนนี้ที่จะลุ้นคือกระแสตอนนี้มีโอกาสต่ำร้อยหรือว่าเกินร้อย
กว่าเดิม
อ่า
อ่า
ตัวร้อยเป็นตัวแบบตัววัดค่าเบนช์มาร์ก
อันนี้จุดหนึ่ง อ่า
อ่า
ของการเลือกตั้งครั้งต่อไป
หลายคนในเพื่อไทย ถึงแม้จะไม่เชื่อคำประกาศของผอเลือกตั้งและก็
อืม
สองร้อย
เลขาธิการพรรคว่าสองร้อยเนี่ยแต่หลายคนมั่นใจเกินอยู่แล้ว
อ่านั่นคือจุดแรก
เกินร้อย
ครับ
ดูว่าเกินร้อยไม่เกินร้อย
จุดที่สองตอนนี้ในเพื่อไทยแบ่งเป็นสองกลุ่ม
อืม
ครับ
กลุ่มหนึ่งคือนักรบในบ้านกับนักรบเสื้อกาว
อืม
มันยังไงฮะมันต่างยังไงครับ
นักรบในบ้านคือกลุ่มที่สายสัมพันธ์แน่นหนา
สายตรงสายตรงกับบ้าน
กลุ่มนักรบเสื้อกาวกลุ่มหมอวันน่ะ
เอาว่า นักรบห้องแอร์ทั้งหมดเนี่ย
อ่า
ต้องทำอย่างเดียวทำงานเชิงยุทธศาสตร์
อ่า
อย่างเดียว
เออ
ส่วนยุทธวิธีเนี่ยให้เลขาธิการพรรคพอเลือกตั้งเฮียเพ้งไปทำกัน
จัดการเออ
นี่แหละครับเขาบอกว่าถ้านักรบอย่างนี้ถอยฉากนี้ปุ่มปฏิบัติการคอยส่งกำลังบำรุงเสบียงกลางประสานกันภายในทำงานได้ง่าย
อืม
จุดหักเหใหญ่ที่กำลังดีเบตคุยกันตอนนี้ว่าถ้าชินวัตรไม่ถอยเลยถอยตั้งแต่ภาพลักษณ์ข้างหน้าเลยนะตั้งแต่ส่งแคนดิเดตต่างๆเนี้ย
อืม
ครับ
โอกาสที่จะเห็น เจ็ดสิบแปดสิบ
มี
มีสูงครับ
โอกาสต่ำร้อยมีเนื่องจากว่าจะถูกเวลาในเวลาเลือกตั้งเนี่ยจะบอก
อืม
จะถูกถล่ม
อ้าวถูกถล่มไงก็ยังอยู่ในกำมือชินวัตร
ใช่ ใช่
เออ
อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่หัวหน้าหนิมจุลพันธ์
ตกลง คือมัน
และแพทองธารจะต้องตกผลึกในทางความคิด
ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เขาชัดเจนแล้วนะเขารู้เลยว่าเอ้าตกลงเป็นพรรคเพื่อไทยหรือเพื่อชินวัตร
อ่า เอา
เลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบหก เพื่อไทย หนึ่งสี่หนึ่งแต่พอยุคนี้ลุ้นนี้เลยโจทย์นี้เลย
อ่า ลุ้นตรงนี้แหละครับ จะน้อยกว่าหรือยืนระดับร้อยให้ได้อยู่ในมือของ
อ่า
อา
อ่า
จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับ
เออนะ
และคนที่เป็นคอย backup ไม่ใช่ใครครับ
ครับ
คนนี้ครับ
อืม
ตอนนี้จุลพันธ์เนี่ย สมพงษ์เมื่อกี้ผมถามพี่ช้างแล้วตกลงจะอยู่ไหม
อยู่
ถ้าอยู่
อยู่
สมพงษ์มีเครดิตอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
ดึงกลุ่มบ้านใหญ่เดิมๆอยู่มือ
อืม
อ่า
เนวินก็เชื่อสุชาติก็ใช่
อืม
สรอัด
อ่า
สรอัดก็เกรงใจ
อ่า อ่าก็เป็นลูกพี่กลุ่มสิบหกไง
อ่า ใช่อ่าต่อมากลุ่มวังบัวบานของเจ๊แดงที่คุมโซนภาคเหนือเนี่ย
อ่า เจ๊แดง คุมอยู่ข้างหลังห้ามออกมาข้างหน้า
อ่า อ่า
ตอนนี้ก็เลยไปเอาคุณวราเทพ
อ่า
รัตนากรซึ่งไม่ได้ลงสสนะ
อืม
แต่คุมพื้นที่ของกำแพงเพชร
นะ
คุณวราเทพนี่เป็นอดีตสังกัดกลุ่มวังบัวบาน
ใช่และ
เช่นเดียวกับคุณสมศักดิ์
และเป็นรัฐมนตรีที่ยาวนานที่สุด
ครับ
เออนะ
อ่าต่อมาเสียไก่
ครับ
ประเสริฐ
มาเป็นแม่บ้านพรรคเนี่ยไม่ธรรมดาเขาบอกว่านาทีสุดท้าย
อืม
เฮียเพ้งคืนสังเวียนตอนนี้ต้องมาขับเคลื่อนพรรค
ครับ
แทนที่นักรบในบ้าน
อืม
คำถามตรงนี้ว่าเฮียเพ้งเนี่ยไม่ใช่ลูกน้องของชินวัตร
อ่า
แต่คืออะไรหุ้นส่วนทางการเมืองของชินวัตร
อืม
ถูก
อ้าว
อ่าเฮียเพ้งมีขุนพลอีสานและเหนือตอนกลางอยู่ในมือเยอะ
ครับ
ครับ
ถ้าสามารถเชื่อมต่อกับเลขาประเสริฐและ
คุณสุริยะ
อีกคนหนึ่งสุริยะ
อืม
อืม
กับสมศักดิ์ได้เมื่อไหร่ความเป็นเอกภาพเกิดขึ้น
สามประสาน
เชื่อม เชื่อมแล้วยังเชื่อมแล้วยังเชื่อมแล้ว
ใช่ เชื่อมแล้วตอนนี้
เชื่อมแล้ว
ตอนนี้เฮียเพ้งเป็นสายลับจับมือกับสุริยะแล้ว
อืม
จับมือกันหมดแล้ว
ครับ
ภารกิจลับตรึงพรรคแม่ต่ำกว่าร้อย
อ่า
อ่าไม่
นี่ภารกิจเลยสองคนนี้เฮียเพ้งจับมือกับสองสอให้อยู่ต่อ
อืม
เดิมที่สองสอจะหวั่นไหวโดยเฉพาะสอสมศักดิ์แต่ตอนนี้สอสมศักดิ์ประกาศชัด
ครับอยู่
อยู่ที่พรรคนี้แหละมากันเถอะ
อืม
เออ
อ่ามันเป็นปรากฏการณ์ว่า
ครับ
คือ
การลอยเชื่อมชักเกิดขึ้น
คืออย่าลืมนะครับสสมศักดิ์เขตอิทธิพลอยู่สุโขทัย
อืม
อืม
พอมีคุณวราเทพจากกำแพงเพชรมาเนี่ย
เออ
มันเชื่อมต่อกันไง
อ่า
เป็นกลายเป็นเขตที่กดดันทางการเมือง
ครับ
จับมือกันได้นะภารกิจสำคัญของเฮียเพ้ง
ได้
คืออะไร
สกัดเลือดไหล
ครับ
ต่อยอดบ้านใหญ่
อืม
อืม
พูดและทำแทนชินวัตรได้
อ่า
วันนี้เป็นมอตโต้เลยเหรอ <laughs> สกัดเลื่อนไหลต่อยอดบ้านใหญ่
อ่า
คุยกับชินวัตรได้
อ่า
อ่ะมาดูอาวุธลับมีอะไรบ้าง
สิ่งตอนนี้เพื่อไทยโดนเห็น รับรู้ได้สัมผัสได้ในเพื่อไทยเลย มีการล็อกขาชินวัตรเกิดขึ้นไหม
อ่าเขาเห็นเขารู้เขาถึงหลบไป
เห็นเห็นดิ ก็แล้วต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคไง
ถูก
เขาหลบไป
อ่า เพื่อไทยคนในเพื่อไทยเห็นไหมว่ามีคดีความในองค์กรอิสระรออยู่
เห็นตอนนี้กำลังเอาเรื่องอะไรงบประมาณ
เห็นดิ ไอ้สามหมื่นห้าพันล้าน
อ่าวอลเล็ตดิจิทัลวอลเล็ต
อ่า
โยกมาที่เต้าวอลเล็ตอ่า
อ่า
นี่ เพื่อไทยสัมผัสได้อีกเรื่องคืออำนาจทางทหารกำลังกดทับเข้ามาแล้ว
อืม
อืม
เพื่อไทยรู้อยู่เรื่องหนึ่งการแต่งตั้งผู้กำกับระดับจังหวัดอะ
อืม
ครับ
มาล็อกในพื้นที่นำไปสู่การเลือกตั้งรออยู่ใช่ไหม
รู้แล้ว
แต่ตำรวจเนี่ย
รู้แล้ว อืม
เขาบอกว่าสีที่เขายึดนะ
อ่า
ไม่ใช่สีน้ำเงินสีแดงเลยเขาเรียกสีจิ้งจก
อีกทีนี้
สีจิ้งจก
คือเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ สุดท้ายเพื่อไทยรับรู้อยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
คะแนนพรรคอาจจะลดหดลงจากการทำประชามติกาสามสี่ใบนี่แหละ
ครับ
นอกจากกระแสตัวพรรคตัวเองแล้ว
อย่างเจอมรสุมเทคนิคอีก
เทคนิค เทคนิคของกกตนี่นะ
เจอ เจอบัตรมั่ว
บัตรมั่ว ไอ้นี่ไม่ใช่เฉพาะเพื่อไทยนะส้มก็กลัว
นี่แหละ
ใช่
ส้มก็กลัวพอๆกันแหละ
อ่า
นะ
และตอนนี้มอตโต้สโลแกนที่จะเคลื่อนเชิงนโยบายเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างออกมาแล้ว
อืม
แต่ยังไม่เป็นทางการแต่ค่อนข้างที่จะเปรยๆออกมาแล้วสร้างโอกาสล้างหนี้มีกิน
อืม
นี่เป็นเพราะต้องบอกเพื่อไทยเนี่ยเขาเก่งเรื่องอะไรเรื่องเศรษฐกิจ
อืม ใช่
ที่ผ่านมาสองปีนั้นต้องบอกว่า branding ด้านนี้หายไปเยอะพร้อมจะฟื้นฟูใหม่
หายไปเยอะ อืม
สร้างโอกาสล้างหนี้มีกินต้องดูต่อไปว่า
ที่ ที่หายไปว่าเพราะว่ามันทำไม่ได้สักเรื่องไง
ครับ
ใช่
เลยลำบาก
ทั้งเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ต
อ่า
ทั้งเรื่องของค่าแรง
แก้หนี้แก้หนี้ก็ไม่ได้ค่าแรงก็ทำไม่ได้
ทั้งเรื่องขึ้นเงินเดือนข้าราชการ สองหมื่นห้าพัน ก็ยังไม่ได้
อ่า
ต้องจับตาดูต่อไปการเข้ามาของคนที่หายไปแล้วและกลับมาอย่างเฮียเพ้งที่มาร่วมฟื้นฟูขับเคลื่อนพรรคเพื่อไทยนั้นจะไปได้สูงแค่ไหนแต่เพื่อไทยในยุคนี้ยุคก่อนสู้กับส้มแต่ยุคนี้สู้ทั้งส้มสู้ทั้งน้ำเงินต้องดูต้องรอดูผลสำเร็จผลออกผลลัพธ์ออกมาในวันเลือกตั้ง แต่นั่นคือเรื่องของพรรคการเมืองที่เตรียมทัพ สำหรับการเลือกตั้งต่อไปแต่สำหรับประเทศไทยเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสอ่อนไหวและก็เราต้องมียุทธศาสตร์ในภาวะที่โลกตอนนี้สองขั้วมหาอำนาจจีนอเมริกากำลังต่อสู้กันอย่างเข้มแข็ง geopolitics กำลังรุนแรงประเทศไทยจะเดินยังไงเบรกหน้าครับ